ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ไม่ว่าใครก็สุขภาพดีได้เหมือนคุณหมออายุ 101 ปี นายแพทย์ทะนะกะ โยชิโอะเขียน อนิสาเกมเผ่าพันธุ์แปล คำนำผู้เขียน ปัจจุบันผู้เขียนอายุ 101 ปี และยังคงปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาคนไข้ซึ่งเจ็บป่วยจากโรคต่างๆทุกวัน แพทย์ที่ทำงานจนถึงอายุขนาดนี้คงจะเป็นเรื่องแปลกสำหรับใครหลายคนบ่อยครั้งเมื่อมีคนเจอหน้าผู้เขียนครั้งแรกมักจะตั้งคำถามว่าทำอย่างไรจึงแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าและปฏิบัติหน้าที่แพทย์ได้จนถึงอายุขนาดนี้ คำพูดคำเดียวคงใช้ไขข้อสงสัยนี้ได้ไม่กระจ่างแต่สิ่งที่ผู้เขียนกล้าพูดได้เต็มปากคือสิ่งที่ทำให้มีสุขภาพดีมาจนถึงปัจจุบันก็เพราะวัตร 45 ประการที่ปฏิบัติเป็นประจำทุกวันกิจวัตรเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายๆที่ไม่เพียงแค่ยิ่งปฏิบัติยิ่งสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นแต่ยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งได้ชีวิตที่แจ่มใสกระฉับกระเฉงเป็นของแถมติดตัวส่วนเหตุผลคืออะไรนั้นเมื่อคุณอ่านเนื้อหาภายในเล่มแล้วจะเข้าใจเอง อายุงานในฐานะแพทย์ของผู้เขียนรวมๆก็เกือบ 76 ปีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ตรวจรักษาคนไข้มาแล้วหลายแสนคนและหากจะพูดว่าคนไข้ทุกคนเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจและชี้นำให้ก้าวเดินมาจนถึงทุกวันนี้ก็คงไม่ผิดนัก สาเหตุที่ผู้เขียนเลือกเป็นแพทย์เพราะพ่อซึ่งเป็นแพทย์อยู่ที่ไต้หวันแนะนำบวกกับความตั้งใจแน่วแน่ว่าอยากทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อผู้คน หลังจบการศึกษาจากวิทยาลัยแพทย์ผู้เขียนได้ไปทำงานเป็นแพทย์ที่ไต้หวันจนกระทั่งรู้ข่าวว่าจังหวัดโอกินาวะประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์อย่างมากเมื่อตอนอายุ 57 ปีจึงตัดสินใจย้ายถิ่นฐานมาอยู่จังหวัดโอกินาวะประเทศญี่ปุ่น ช่วงแรกที่ทำงานโรงพยาบาลในจังหวัดโอกินาวะผู้เขียนไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะปักหลักอยู่ที่นี่นานสุดท้ายแล้วได้ทำหน้าที่แพทย์ประจำท้องถิ่นต่อเนื่องยาวนานถึง 42 ปี แต่เมื่อประมาณ 2 ปีก่อนได้ย้ายกลับมาไต้หวันซึ่งเป็นแผ่นดินเกิดอีกครั้งและยังคงปฏิบัติหน้าที่รักษาคนไข้ที่คลินิกทุกวันโดยตั้งใจจะทำงานเพื่อคนไข้ต่อไปอีก 10 ปี นี่เป็นสิ่งที่พูดจากใจจริงใครจะคิดว่าพูดอะไรฝันเฟื่องก็ไม่สนปณิธานที่จะสู้ต่ออีก 10 ปีอยู่กับผู้เขียนมานานมากแล้วและจะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้งเมื่อเช้าวันใหม่มาถึง พูดอีกอย่างคือการบอกกับตัวเองว่าจะสู้ต่ออีก 10 ปีในใจทุกเช้าเปรียบได้กับกิจวัตรอย่างหนึ่ง วิธีถนอมรักษาสุขภาพทุกข้อที่นำเสนอในหนังสือเล่มนี้ง่ายแสนง่ายแต่จะเห็นผลลัพธ์หรือไม่ ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะเลือกปฏิบัติตามแค่วันเดียวหรือเลือกปฏิบัติต่อเนื่อง100วัน 1,000 วันจนกลายเป็นกิจวัตร การปฏิบัติกิจวัตรที่เป็นประโยชน์ให้ต่อเนื่องนานที่สุดเท่าที่จะนานได้ คือหัวใจสำคัญของคำว่าอายุยืนยาวอย่างมีสุขภาพดี ลักษณะนิสัยในการดำเนินชีวิตแบบสากลทั่วไปที่ใครก็สามารถปฏิบัติได้ เพื่อให้มีอายุยืนยาวอย่างมีสุขภาพดี น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝัน ผู้เขียนจึงอยากใช้พื้นที่นี้ถ่ายทอดวิธีการ รวมถึงเคล็ดลับจากประสบการณ์ตรงของตนเอง เชื่อเถอะว่าหากคุณปฏิบัติกิจวัตรแสนง่ายเหล่านี้แล้ว ทดลองพลิกแพลงให้เป็นแบบเฉพาะของตนและรู้จักเพิ่มเติมลงในชีวิตประจำวันอย่างชาญฉลาด ทุกวันของคุณก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกสนาน ความกระปรี้กระเปร่ามากกว่าที่เคยเป็นมา นายแพทย์ทะนะกะ โยชิโอะ บทที่ 1 อายุเลย 100 ปีก็เคลื่อนไหวคล่องแคล่วไม่แพ้หนุ่มสาวด้วยกิจวัตรเล็กๆน้อยๆ 1. รูปแบบชีวิตที่มีระเบียบแบบแผนคือกุญแจสู่ความสดใสแข็งแรง ในยุคโบราณกาลซึ่งมนุษย์ยังเป็นชนเผ่านักล่า หากวันใดล่าเหยื่อไม่ได้วันนั้นก็ไม่มีอาหาร อีกทั้งต้องหลับๆตื่นๆในเวลากลางคืนเพื่อคอยระวังสัตว์ร้ายที่อาจเข้ามาโจมตี กล่าวได้ว่าวิถีชีวิตของมนุษย์ยุคนั้นห่างไกลจากคำว่ารูปแบบชีวิตที่มีระเบียบแบบแผน หรือต่อให้ดำเนินชีวิตตามกำหนดเวลาจริง ก็ยังไม่ใช่ชีวิตที่ถูกสุขลักษณะอยู่ดี บางทีพวกเขาเหล่านั้นอาจใช้ชีวิตโดยฟังเสียงจากร่างกาย หรือที่รู้จักกันในนามของสัญชาตญาณ ตรงกันข้ามกับผู้คนยุคปัจจุบันที่โอ้อวดภูมิปัญญาในฐานะผู้เจริญ แต่กลับพาตนเองถอยห่างจากธรรมชาติ ฟังเสียงเรียกร้องจากสมองมากกว่าเสียงเรียกร้องจากสัญชาตญาณ ตัวอย่างเช่น ทั้งที่อิ่มจนท้องแน่น แต่เมื่อเห็นขนมเค้กกลับบอกว่ากระเพาะคาวกับหวานเป็นคนละส่วนกัน และกินขนมเค้กจนเกลี้ยง แบบนี้เรียกว่ากินตามเสียงเรียกร้องจากสมอง แทนที่จะรับฟังเสียงจากร่างกายซึ่งกำลังร้องบอกว่าไม่ต้องการกินอะไรอีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ผู้เขียนจึงรู้สึกว่าความต้องการตามธรรมชาติของผู้คนยุคปัจจุบันส่วนใหญ่เปลี่ยนเป็นเสียงเรียกร้องจากสมองโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว โดยอ้างเหตุผลและตรรกะมากเกินไป จนลืมฟังเสียงที่ออกมาจากร่างกาย วิถีชีวิตของคนยุคใหม่ที่ปล่อยตัวไปตามความต้องการของตนเอง กลายเป็นวิถีชีวิตซึ่งเพิกเฉยต่อนาฬิกาชีวิตในร่างกาย ไร้ระเบียบแบบแผน จนกระทั่งก่อให้เกิดผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพตามมา รูปแบบการดำเนินชีวิตแต่ละวันของผู้เขียนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีความคงเส้นคงวาแทบจะไม่เคยเปลี่ยน ผู้เขียนตื่นนอนเวลา 6:30 น.ทำกายบริหารบนที่นอน 10 นาที กินข้าวเช้าเวลา 7 นาฬิกา จากนั้นออกไปทำงานหลังเวลาประมาณ 8 นาฬิกาเล็กน้อย เริ่มตรวจคนไข้ตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 12:30 น.ซึ่งเป็นเวลาปิดรับการตรวจช่วงเช้า เมื่อ 2 ปีก่อนผู้เขียนเคยตรวจรักษาคนไข้ช่วงบ่ายตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีแต่ตอนนี้หลังสิ้นสุดการตรวจช่วงเช้าก็จะกลับบ้าน กินข้าวกลางวันแล้วนอนกลางวันตั้งแต่ 14 นาฬิกาประมาณ 40 นาทีเมื่อตื่นขึ้นมาจะเปิดอินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับงานที่ทำบ้างส่งข้อความหาคนรู้จักผ่านแอปพลิเคชัน LINE บ้าง จากนั้นออกไปเดินเล่น 30 นาทีหลัง 17 นาฬิกาต่อด้วยการกินข้าวเย็นกับสมาชิกในครอบครัวพร้อมพูดคุยกันเกี่ยวกับชีวิตในวันนั้นตั้งแต่ 19 นาฬิกา เสร็จแล้วจึงเป็นเวลาของการนอนแช่น้ำร้อนในอ่างอาบน้ำสบายๆใช้เวลานานสักหน่อยเพื่อผ่อนคลายความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวันและเข้านอนประมาณ 22 นาฬิกา 30 นาทีทำวนซ้ำเช่นนี้แทบทุกวัน การดำเนินชีวิตอย่างมีระเบียบแบบแผนน่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ช่วยให้ผู้เขียนยังคงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ได้จนถึงอายุขนาดนี้และเรื่องนี้ก็มีหลักฐานทางการแพทย์ช่วยยืนยันด้วย เหตุผลข้อแรกที่ทำให้เชื่อได้ว่ารูปแบบชีวิตที่มีระเบียบแบบแผนจะส่งผลดีต่อสุขภาพเพราะการดำเนินชีวิตที่มีระเบียบจะมีส่วนเกี่ยวพันกับการสับเปลี่ยนหน้าที่การทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกซึ่งรับบทบาทหลักในเวลากลางวันกับระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซึ่งทำหน้าที่ในเวลากลางคืน การเข้านอนตรงเวลาทุกวันตื่นนอนเป็นเวลาทุกวันส่งผลให้ระบบประสาทซิมพาเทติกกับระบบประสาทพาราซิมพาเทติกสลับบทบาทหน้าที่กันได้อย่างลื่นไหล ถ้านอนไม่เป็นเวลาตื่นนอนไม่เป็นเวลากระบวนการสับเปลี่ยนบทบาทระหว่างระบบประสาทซิมพาเทติกกับระบบประสาทพาราซิมพาเทติกก็จะหยุดชะงักส่งผลให้ระบบประสาทอัตโนมัติแปรปรวนและทำให้สุขภาพทรุดโทรมได้ เมื่อประสบภาวะดังกล่าวต่อเนื่องเป็นเวลานานอาการนอนไม่หลับจะเกิดตามมาและอาจกลายเป็นสาเหตุของโรคต่างๆมาสู่ร่างกายได้ด้วย อีกหนึ่งเหตุผลคือรูปแบบชีวิตที่มีระเบียบแบบแผนจะเชื่อมโยงถึงกลไกการกินอาหารและกระบวนการย่อยอาหาร เคยสงสัยไหมว่าเพราะเหตุใดการกินอาหารตรงเวลาจึงดีต่อร่างกาย อันที่จริงร่างกายจำเป็นต้องใช้พลังงานจำนวนมากในกระบวนการกินและย่อยอาหาร นั่นหมายความว่าร่างกายต้องรับภาระหนักมากกว่าที่คิดต่อให้อาหารที่กินมีประโยชน์เพียงใดสุดท้ายแล้ววัตถุดิบจากอาหารทุกชนิดก็ยังเป็นสิ่งแปลกปลอมสำหรับร่างกาย คำว่าย่อยในที่นี้หมายถึงกระบวนการแยกย่อยสารอาหารเช่นโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตภายในร่างกายถูกย่อยให้กลายเป็นอนุภาคเพื่อให้ง่ายต่อการดูดซึม โดยแบ่งออกเป็นการย่อยเชิงกายภาพซึ่งเกิดจากการเคลื่อนที่ของทางเดินอาหารกับการย่อยเชิงเคมีซึ่งเกิดจากเอนไซม์ย่อยอาหารและกรดในกระเพาะอาหาร นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมร่างกายต้องใช้พลังงานมากกว่าที่อาหารซึ่งเข้าสู่ร่างกายจะกลายเป็นสารอาหารและหลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย หากกินอาหารให้ตรงเวลาจนเป็นนิสัย ภาระเหล่านั้นจะลดน้อยลง เพราะร่างกายจดจำจังหวะเวลาได้ และเตรียมพร้อมเข้าสู่กระบวนการย่อยและดูดซึมโดยอัตโนมัติ ปริมาณการหลั่งน้ำลายจะเพิ่มมากขึ้นเมื่อถึงเวลาที่กำหนด กระเพาะอาหารเริ่มทำงาน น้ำย่อยของตับอ่อนถูกผลิตออกมาจากตับอ่อน เพราะฉะนั้นการกินอาหารตรงตามเวลาที่กำหนดไว้ทุกวัน จะมีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยและการดูดซึม ในทางตรงกันข้าม การกินอาหารไม่เป็นเวลาก็เหมือนการเหยียบคันเร่งเต็มแรงแบบกระทันหัน กลายเป็นสาเหตุที่สร้างภาระหนักให้แก่ร่างกาย การอดอาหารหรือกินอาหารผิดเวลานานๆครั้งเพราะงานยุ่ง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่หากกินอาหารผิดเวลาบ่อยครั้งเป็นเวลานาน ต่อให้พยายามชดเชยด้วยการกินอาหารที่มีประโยชน์ ก็ยังหนีไม่พ้นผลกระทบด้านลบที่จะเกิดกับร่างกายอยู่ดี กินเท่าที่อยากกินในเวลาที่อยากกิน นอนเกือบเช้าตื่นสายโด่ง ยิ่งทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำซากมากเท่าไหร่ ผลลัพธ์ของความพยายามทำสิ่งที่ดีต่อร่างกายก็จะยิ่งลดน้อยลงมากเท่านั้น วิธีสังเกตว่าตนเองเป็นคนกินอาหารตรงเวลา และนอนหลับพักผ่อนเป็นเวลาหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องยาก ตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีสภาพร่างกายไม่เสถียรมักมีแนวโน้มหิวไม่เป็นเวลา ง่วงนอนไม่เป็นเวลาในแต่ละวันผู้ที่มีสภาพร่างกายเสถียรจะรู้สึกหิว รู้สึกง่วงนอนเป็นเวลาแน่นอนโดยอัตโนมัติทุกวัน ด้วยเหตุนี้การดำเนินชีวิตอย่างมีระเบียบแบบแผนเพื่อสร้างจังหวะที่ดีให้กับร่างกาย จึงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการมีอายุยืนยาวพร้อมสุขภาพที่แข็งแรง รูปแบบชีวิตที่มีระเบียบแบบแผน เปรียบได้กับกุญแจสู่อายุยืนยาวอย่างมีสุขภาพดี 2. เดินเองได้จนวันตายด้วยการเดินเล่นวันละ 30 นาที เราเคยพูดกันในยุคสมัยหนึ่งว่า ใครอายุเกิน 80 ปีถือว่าอายุยืนมากแล้ว แต่ปัจจุบันเริ่มพบคนรอบตัวที่มีอายุยืนยาวเกิน 90 ปีเพิ่มมากขึ้น ในบรรดาผู้ที่มีอายุยืนยาวเหล่านั้น หลายคนประสบปัญหากลไกการทำงานของขาและสะโพกถดถอยจนเดินไม่ได้ ต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นหรือกลายเป็นผู้สูงอายุติดเตียง สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตคือ ผู้ที่ไม่ต้องพึ่งรถเข็นไม่ได้นอนติดเตียง แม้อายุมากแล้วเกือบทุกคนรักการเดิน สิ่งนี้ทำให้ผู้เขียนคิดว่า การเดินเป็นประจำเปรียบเหมือนพื้นฐานเสริมสร้างการดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาพดี อายุที่เพิ่มมากขึ้นทำให้หลายคนไม่อยากออกนอกบ้าน โดยให้เหตุผลว่า ขยับนิดหน่อยก็เหนื่อยแล้ว หรือหกล้มบาดเจ็บได้ง่าย นั่นจึงกลายเป็นการกักตัวเองอยู่แต่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหน เมื่อใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนานขึ้น ออกนอกบ้านน้อยลง ขาและสะโพกย่อมอ่อนแรงเป็นธรรมดา ด้วยเหตุนี้ระดับความเร็วของความเสื่อมชราด้านกำลังขาและสะโพกในผู้สูงอายุจึงรุดหน้าเร็วขึ้น เมื่อขาและสะโพกอ่อนแรง โอกาสหกล้มเพราะทรงตัวไม่อยู่จากการสะดุดพื้นต่างระดับก็จะเพิ่มสูงขึ้น กลายเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกหวาดกลัว ไม่กล้าออกนอกบ้าน เป็นวงจรด้านลบวนเวียนซ้ำไม่จบสิ้น กระดูกหักจากการล้มกระแทกเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุตกอยู่ในสภาพผู้ป่วยติดเตียง การนอนนิ่งอยู่บนเตียงตลอดเวลาเพราะกระดูกหักกลายเป็นปัจจัยเร่งให้พลังกล้ามเนื้อขาและสะโพกถดถอยในระยะเวลาอันสั้น จนไม่สามารถเดินได้เองในท้ายที่สุด หากปล่อยไว้จนอาการรุนแรงถึงระดับดังกล่าว หนทางเดียวที่จะทำให้กลับมาเดินได้อีกครั้งคือ ต้องมุมานะทำกายภาพบำบัด บางกรณีแค่กายภาพบำบัดอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอต่อการฟื้นฟูร่างกาย จึงกล่าวได้ว่าการล้มกระแทกในผู้สูงอายุมีโอกาสเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ ดังนั้นผู้สูงอายุทุกคนควรหมั่นเดินให้บ่อย ออกไปเดินเล่นให้เป็นนิสัย ไม่จำเป็นต้องรอให้มีธุระก่อนแล้วค่อยเดินออกนอกบ้าน เพื่อป้องกันภาวะอ่อนแรงของกล้ามเนื้อขาและสะโพก สมัยที่ผู้เขียนอยู่ที่โอกินาวะ การเดินเล่นเป็นกิจวัตรที่ขาดไม่ได้ โดยจะเดินเล่นทุกวันหลังสิ้นสุดการตรวจคนไข้เวลา 17:30 น.เมื่อย้ายมาอยู่ไต้หวัน หลังจากตรวจรักษาคนไข้ในช่วงเช้าเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกินข้าวกลางวัน จากนั้นออกไปเดินเล่นในช่วงเย็น บนเส้นทางเดินเล่นใกล้บ้าน ทั้งบ้านที่โอกินาวะและบ้านที่อาศัยอยู่ตอนนี้ ต่างก็มีทางลาดคล้ายเนินขึ้นลงเหมือนกัน หากเนินลาดชันมากก็มีโอกาสสะดุดล้มได้สูง แต่ทางลาดบนเส้นทางซึ่งผู้เขียนใช้เดินเป็นประจำ เป็นเพียงแค่เนินลาดเล็กน้อย เหมาะสำหรับฝึกความแข็งแรงกล้ามเนื้อขาและสะโพกอย่างมาก ใกล้บ้านที่อาศัยอยู่ณปัจจุบันยังมีสวนสาธารณะเขียวชอุ่มให้เดินเล่นด้วย ต้นไม้บางต้นอายุมากกว่า 200 ปี ผู้เขียนใช้เวลาเดินไปกลับจากบ้านรวมประมาณ 30 นาที ทุกครั้งที่ออกไปเดินเล่นจะตั้งเป้าหมายไว้ก่อนว่าต้องเดินให้ถึงจุดใด จากนั้นก็เดินเรื่อยๆ ช้าๆ สลับหยุดพักโดยไม่ฝืนกำลังตัวเอง การเดินเล่นหลังเลิกงานเป็นวิธีคลายความเหนื่อยล้าจากการทำงานที่ดีวิธีหนึ่ง อีกทั้งช่วยให้ร่างกายกระฉับกระเฉงแข็งแรง ประโยชน์ของการเดินเล่นไม่ได้มีแค่เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มความกระชุ่มกระชวยแก่จิตใจจากการได้สัมผัสทิวทัศน์รอบด้าน เพลิดเพลินกับฤดูกาลที่หมุนเวียนผ่าน รวมถึงสนทนากับผู้คนที่ได้พบเจออย่างสนุกสนาน หากเดินโดยคิดแค่ต้องพยายามเพื่อให้ขาและสะโพกแข็งแรง การเดินเล่นก็จะไร้อรรถรส เพราะเหมือนเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติ ความรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินซึ่งมอบความเบิกบานให้หัวใจนี่เอง เป็นกุญแจสำคัญของคำว่าเดินเล่นเพื่อสร้างเสริมสุขภาพใจ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปิดประสาทสัมผัสทั้ง 5 ให้เต็มขีดความสามารถระหว่างย่างเท้าเดิน การเดินพร้อมเพลิดเพลินกับทิวทัศน์รอบตัว จะช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าให้ร่างกายและจิตใจ
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ